คุณกำลังฟังบันทึกนึกขึ้นได้ Podcast ผมเคยสงสัยอยู่ตลอดเลยนะครับว่า ทำยังไงเราถึงจะรักษาความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราได้นะ อย่างที่ผมเคยได้ยินมานะครับว่าการรักษาความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยากพอๆกับการรักษาใครสักคนเอาไว้นะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคู่นะครับที่เขาสามารถมีชีวิตอยู่ไปพร้อมๆกับความสัมพันธ์ที่เขาพบเจอได้ ผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะมีความลับหรือว่าวิธีอะไรบางอย่างอยู่นะฮะ ไหนๆก็ต้องพูดถึงวิธีเหล่านี้ที่คนเหล่านั้นเขาใช้กันแล้วนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจาก นักเขียนคนโปรดของผมนะครับคุณมาร์คแมนสันนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังอาจจะคุ้นหูกัน ด้วยความที่แกเป็นนักเขียนที่ค่อนข้างมีคนอ่านผลงานเยอะนะครับแกก็เลยนึกขึ้นมาได้นะครับว่าไหนๆก็จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์สักทีเนี่ย ไม่ลองเล่นใหญ่ไปเลยนะครับ พี่แกก็เลยเล่นใหญ่ฮะโดยการถามคนอ่านของตัวเองที่แต่งงานมามากกว่า10ปีนะครับแล้วก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆอยู่นะครับ ว่าอะไรคือบทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้นะฮะ อะไรที่ทำแล้ว work แล้วถ้าเกิดเลิกกันหรือว่าหย่าร้างกันไปแล้วเนี่ยอะไรที่มันทำแล้วไม่ work ณเวลานั้นนะครับ พอเล่นใหญ่เท่านั้นนะฮะก็มีผลตอบรับกลับมาถึง 1,500 คนครับ บางคนส่งมาเป็นหน้าๆเลยครับ บางคนก็เป็นบทสั้นๆ ซึ่งพี่มาร์คเนี่ยแกก็ใช้เวลาเกือบ2สัปดาห์นะครับในการรวบรวมความเห็นเหล่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เขาได้รับกลับมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ผู้อ่านของเขาเนี่ยได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตนะครับผ่านความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่เศร้านะครับหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีต่างๆนะครับ แล้วก็มันมีอีกหลายๆอย่างนะครับที่คนเหล่านั้นพูดเอาไว้เหมือนๆกัน ซึ่งมันก็หมายความว่าสิ่งที่พวกเขาบอกกันเอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญในความสัมพันธ์ฮะ ผมก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้คุณได้ฟังครับ และนี่ก็คือ10คำแนะนำนะครับเรื่องความสัมพันธ์จากคน 1,500 คนนะครับ อย่างแรกเนี่ยเขาบอกเอาไว้นะครับว่า be together for the right reason นะครับ หรือเป็นภาษาไทยก็น่าจะแปลว่าอยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลที่ใช่สำหรับทั้งคู่นะครับ เขาบอกว่าอย่าลงเอยกับใครสักคนเพราะว่าใครอีกคนบังคับให้คุณเลือกนะฮะ มีข้อความหนึ่งนะครับเขาบอกว่าผมแต่งงานมาแล้ว2ครั้งครั้งที่2ที่ผมแต่งงานเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวนะฮะ ผมก็เลยคิดไปเองว่าถ้ามีใครสักคนตอนนี้เนี่ยน่าจะทำให้สิ่งที่ผมรู้สึก แล้วก็สิ่งที่ผมเจอสิ่งที่ผมเศร้าในใจเนี่ยมันหายไปฮะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยต้องผ่านการแต่งงานถึง3ครั้งกว่าผมจะเข้าใจว่าเหตุผลของการที่จะอยู่กับใครสักคนเนี่ยคือการที่คุณรู้สึกว่าเรารู้สึกดีและสบายใจที่จะได้อยู่ด้วย ซึ่งมันมีเหตุผลอยู่แค่นั้นจริงๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าอะไรควรทำในขณะที่อยู่ในความสัมพันธ์นะครับเราจะมาเริ่มกันที่อะไรที่ไม่ควรกันก่อนดีกว่านะฮะ ตอนที่พี่ม้าแกส่งข้อความนะครับไปถามผู้อ่านของเขาเนี่ยแกก็แอบถามต่อไปด้วยนะครับว่าถ้าคุณคือคนที่แต่งงานมาแล้วมากกว่า1ครั้งนะครับคุณคิดว่าอะไรที่คุณพลาดไปในแต่ละครั้งมันไปพลาดกันที่ตรงไหนนะฮะ คำตอบส่วนใหญ่ที่เหมือนกันก็คือ การอยู่กับใครสักคนด้วยเหตุผลที่มันไม่ใช่นะครับ แล้วเหตุผลที่มันไม่ใช่มันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่เขาบอกมาก็คือ ความกดดันจากเพื่อนนะฮะหรือว่าครอบครัว ต่อมานะครับก็คือการรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็น loser ฮะ ที่ตัวเองยังคงเป็นโสดอยู่นะในขณะที่รอบๆตัวเนี่ยเขาแต่งงานกันไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้พอใครเข้ามานะครับก็เลยคว้าเอาไว้ก่อนนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นใครนะครับอ๋อคนนี้รถไฟขบวนสุดท้ายมาแล้วจับมันไว้ก่อนนะ อีกอย่างที่เขาบอกก็คือการอยู่ด้วยกันเพราะว่ากลัวเสียภาพพจน์ครับคือสนใจว่าภาพหรือว่ารูปที่แสดงออกไปเนี่ยเราอยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีความสุขกับใครสักคนนะฮะ สำคัญกว่าความรู้สึกที่ตัวเองแล้วก็ใครอีกคนรู้สึกกับมันจริงๆฮะ และอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เขาบอกว่ามันไม่เอาไหนเลยก็คือความเป็นเด็กที่ไร้เดียงสานะครับแล้วก็รู้สึกหมดหวังในชีวิตในช่วงนั้น โดยหวังว่าความรักเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็สร้างความหวังในชีวิตของเขาได้นะครับ มันมีความเข้าใจผิดๆนะครับที่ว่าเราปรารถนาความรักจากใครสักคนเนี่ยเอาเข้ามาให้ตัวเองนะฮะเพื่อแก้ไขจุดบอดในใจของเรานะครับ ซึ่งการนำความรักแบบนั้นเข้ามาเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความรักที่ค่อยๆกร่อนแล้วก็ทำลายความรู้สึกซึ่งกันและกันครับ เขาบอกว่าความรักเนี่ยมีความเป็นกลางนะครับคือมันเป็นไปได้ทั้งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ฮะได้ในเวลาเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าเรารักใครสักคนรักเพราะว่าทำไมแล้วก็รักเขาอย่างไรมากกว่านะครับ แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าความรักเพียงอย่างเดียวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นยั่งยืนฮะเพราะว่ามันมีสิ่งอื่นๆไปอีกนะครับซึ่งผมจะได้เล่าให้ฟังต่อในข้อต่อๆไปฮะ ข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่าให้เราคาดหวังในความสัมพันธ์แล้วก็ความโรแมนติกนะฮะ บนพื้นฐานของความเป็นจริง คำว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิงครองรักกันตลอดไปนั้นนะครับ เขาบอกว่ามันไม่มีอยู่จริงครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราตื่นขึ้นมาเจอแฟนหรือว่าคู่รักของเราเนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ มีวันที่แย่ของเราทั้งสองคนแล้วก็มันมีวันที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกที่เราได้เจอคนนี้นะครับ แต่พอเรามี condition นะครับหรือว่าเงื่อนไขบางอย่างในการรักใครสักคนเนี่ยมันก็จะนำพาเราไปสู่ความสัมพันธ์แย่ๆในอนาคตครับเช่นถ้าคุณรักเขาเพราะว่าเขาทำให้คุณมีความสุขนะครับคุณก็จะรักเขาไปจนกว่าคุณจะไม่มีความสุขนะ คุณจะให้เขาก็ต่อเมื่อเขาให้คุณนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันดูมีเงื่อนไขไปหมดนะครับ ซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้แหละที่จะทำให้เราไม่ลงลึกไปกับความสัมพันธ์ที่มันแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปคาดหวังว่าความสัมพันธ์แล้วก็ความโรแมนติกเนี่ยมันจะไปเหมือนในภาพยนตร์ในหนังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมองความเป็นจริงของคุณทั้งสองคนมากกว่าฮะ ข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญในความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ใช่การสื่อสารนะครับแต่ว่าเป็นการนับถือหรือว่า respect ซึ่งกันและกันครับ จากการที่รวบรวมความเห็นต่างๆนะครับจากหลายๆคนเนี่ยพี่มาร์คแกก็สังเกตนะครับได้ว่า ผู้คนที่ผ่านการหย่าร้างนะครับหรือว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์มากกว่า10ถึง15ปีเนี่ย มักจะบอกว่าการพูดคุยสื่อสารเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นได้นะครับ โดยการพูดคุยกันบ่อยๆครับเปิดใจกันในทุกเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องที่พอพูดออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้ใครสักคนรู้สึกเจ็บหรือว่าเสียใจนะฮะ แล้วเขาก็ยังสังเกตต่อไปอีกนะครับว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นยังพูดถึงอีกก็คือการ respect นะครับซึ่งกันและกัน การเชื่อมั่นในสิ่งที่อีกคนกำลังทำอยู่นั่นเองฮะ นอกจากการ respect เขาแล้วนะครับเรายังต้องนับถือตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่พูดเรื่องไม่ดีไม่ดีลับหลังนะครับหรือว่าเอาเรื่องของเขาเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังนะครับซึ่งถ้าคุณไม่ respect เขาเนี่ยนั่นก็แปลว่าคุณกำลังไม่ respect ตัวเองด้วยนะฮะ แล้วคำว่า respect เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงมันควรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนเขาบอกมานะครับอย่างแรกคือ ไม่พูดเรื่องไม่ดีนะครับที่แฟนของเราทำนะครับหรือว่าบ่นให้คนอื่นฟัง ถ้าเรากำลังมีปัญหาอะไรสักอย่างกับเขานะครับเราก็ควรพูดกับเขานะครับไม่ใช่เอาเรื่องของเขาไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อนะครับ การพูดเรื่องแย่ๆของเขาให้คนอื่นฟังเนี่ยมันยิ่งกัดกร่อนนะครับแล้วก็ทำให้ความรู้สึกที่เรามีต่อเขาเนี่ย แย่ลงไปอีกนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาเลยนะครับ อย่างที่2เนี่ยเขาบอกให้ยอมรับแล้วก็นับถือในความแตกต่างระหว่างของคนสองคนครับไม่ว่าเราจะเป็นเขาหรือว่าเขาไม่เหมือนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกนะครับความสนใจ ไม่ใช่เพียงแค่คนสองคนเนี่ยสนใจในบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าคู่ของคุณเนี่ยมันดีหรือไม่ดีกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าอย่ามีความลับนะครับถ้าคุณคิดที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้จริงๆเนี่ยทุกอย่างควรเรียกว่าเป็นแบบแฟร์เกมอะรู้สึกอะไรนะครับ ก็บอกเขาไปนะครับวันนี้ฉันอยากใส่ชุดนอนไม่ได้นอนดูสักครั้งนะครับก็ลองเปิดใจที่จะพูดออกไปในทุกๆเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกว่ามันแฟร์ต่อกันนะครับ ข้อที่4นะครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยไม่ได้เกิดจากใครคนเดียวนะครับแต่มันเกิดขึ้นจากคนที่มีความสุขด้วยกันทั้งสองคนครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเป็นหน้าที่ของเราเองนะครับที่จะมีความสุขกับชีวิตฮะ อย่าไปคาดหวังว่าคู่รักของคุณเนี่ยมีหน้าที่ทำให้คุณมีความสุขนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับเราต่างเนี่ยที่จะมีหน้าที่ค้นหาความสุขของตัวเองครับเพราะว่าเมื่อเรามีความสุขเนี่ย แล้วก็เมื่อเขามีความสุข คนที่ต่างมีความสุขมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะนำพาความสุขมาด้วยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะคิดนะครับว่ามันก็ต้องมีการเสียสละในความรักกันบ้างเนาะใครสักคนก็ต้องเสียสละเพื่อความสุขของอีกคนนึง แต่ในเหตุผลแล้วก็ความคิดเห็นนะครับของคน 1,500 คนเนี่ยเขาบอกมาว่าการเสียสละนะครับไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์นั้นยั่งยืนครับแถมบางครั้งเนี่ยมันยังทำลายตัวตนของใครอีกคนนึงไปด้วยนะฮะ เขาก็เลยบอกว่าอย่าพยายามที่จะเปลี่ยนเขาหรือว่าเธอนะครับคนที่คุณได้เลือกเข้าไปแล้วเนี่ย การเป็นตัวเขานั่นดีอยู่แล้วนะครับอย่าคาดหวังว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อตัวคุณฮะ ต่อกันที่ข้อที่5เลยนะครับข้อนี้เนี่ย เขาบอกว่าเว้นช่องว่างระหว่างกันบ้างครับ จากหลายๆความเห็นนะครับที่คนอ่านเขาส่งมาให้พี่มาร์คเนี่ยเขาก็จะบอกเหมือนๆกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับที่เราควรจะมี space เล็กๆนะครับสำหรับเขาหรือว่าเราในความสัมพันธ์ครับ แต่ว่าบางคู่ก็จะรู้สึกกลัวนะครับที่จะให้อิสระกับคู่รักของตัวเองครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยความกลัวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการขาดความเชื่อใจนะครับหรือว่าความรู้สึกว่าถ้าเราให้อิสระกับเขามากเกินไปเนี่ยเขาก็จะค้นพบว่าที่สุดแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากอยู่กับเราอีกต่อไปนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการปล่อยให้เขาเป็นไปอย่างที่เขาเป็นนะครับยอมรับแล้วก็นับถือเขาอย่างที่บอกไปนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกกังวลทุกครั้งที่เขาเลิกงานแล้วก็กลับช้านะครับหรือว่าออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ มีความเห็นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่อยู่ด้วยกันมา17ปีนะครับ ถ้าคุณรักเขามากพอเนี่ยคุณจะปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไปนะครับไม่พยายามให้เป็นคนที่เราอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขานะครับการที่เราไปเจ้ากี้เจ้าการเขาทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นตัวประหลาดฮะ คุณผู้ฟังนะครับยังอยู่ใน10คำแนะนำเรื่องความสัมพันธ์จากคน 1,500 คนนะครับตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ข้อที่6แล้วข้อนี้เนี่ย เขาบอกว่าคุณและคู่รักของคุณเนี่ยจะเติบโตขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่เราต่างก็คาดไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นจงเตรียมตัวแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณผู้ฟังอาจจะคิดนะครับว่าอ๋อ ที่พูดแบบนี้แสดงว่า ความหมายง่ายๆก็คือวันนี้แฟนเราชอบกินไส้กรอกเนาะแสดงว่าอีก5ปีต่อจากนี้เขาอาจจะเปลี่ยนไปชอบกินสเต็ก แบบนี้หรอนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า life change นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็ครั้งสำคัญในชีวิตนะครับ การที่จะต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์แย่ๆที่ทำให้คุณทั้งสองเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับหรือว่าอาจจะต้องแยกกันอยู่หรือว่าเรื่องงานหรือการตายจากของคนในครอบครัวนะครับ หรืออาจจะเป็นความคิดทางการเมืองที่มันไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเป็นเรื่องเซ็กที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครหลายๆคนจึงแนะนำว่าให้เตรียมตัวสำหรับสิ่งที่คาดไม่ถึงแล้วก็จงเชื่อใจในตัวเองรวมทั้งเชื่อใจในคู่ของคุณด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับ เราจึงต้องแน่ใจนะครับว่าคู่ของเราก็จะเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวไปพร้อมๆกับเราด้วยเหมือนกันครับ ข้อถัดไปนะครับ สั้นๆฮะ ให้อภัยให้เป็นนะ เป็นเรื่องจริงในความสัมพันธ์นะครับ ที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าเราหรือว่าแฟนของเรานะครับ ต่างคนต่างไม่ใช่คนที่ perfect ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นไปไม่ได้เลยที่ใครสักคนเนี่ยจะไม่เคยสร้างปัญหาขึ้นมานะครับ แต่เราจะให้อภัยเป็นได้ยังไงนะครับ นี่คือคำแนะนำจากคน 1,500 คนนะครับ เขาบอกว่า เมื่อการทะเลาะกันจบลงเนี่ย เราก็ต้องจบด้วยนะครับ ไม่ว่าใครจะถูกหรือว่าผิด หรือว่าเมื่อเคลียร์กันแล้วก็ต้องวางมันลงนะครับ ไม่ใช่หยิบมันขึ้นมาพูดใหม่ทุกๆ ครั้งที่ทะเลาะกันนะครับ ก็จะมีหลายๆคู่เนาะที่พอทะเลาะกันแล้วก็จะเอาเรื่องของการทะเลาะครั้งที่แล้วมาแบบขึ้นมาตีขึ้นมาเล่ากันใหม่นะครับ ให้มันทะเลาะกันไปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เขาบอกให้วางมันลงนะครับ อย่างต่อมาก็คือ อย่าให้ถึงก็ต้องมีบอร์ดคะแนนกันเลยนะครับ ว่ารอบนี้ใครชนะแล้วก็กาแต้มเอาไว้นะครับ เธอติดหนี้ชนะเพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยฉันซักผ้าให้นะ ฉันเป็นคนทำบัญชีนะ เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องฟังฉันอะไรแบบนี้นะครับ ฉันซื้อของขวัญให้เธอตั้ง3ชิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องทำสิ่งนี้ให้ฉันบ้างนะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์นะครับ เขาบอกว่าควรจะมีการให้แล้วก็ทำอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ รวมทั้งปราศจากการคาดหวังไว้ด้วยนะครับ ยากเหมือนกันเนาะฟังไปเนี่ย อีกอย่างที่เขาแนะนำก็คือ ให้แน่ใจนะครับว่า เราจะเอาเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยมาทะเลาะกันจริงๆนะครับ เลือกให้ดีๆนะครับ ว่าไม่ใช่ทะเลาะกันทุกเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอีกแค่หนึ่งเรื่องที่เราควรจะร่วมกันจัดการนะครับ เก็บเวลาที่ต้องทะเลาะกันเนี่ยมาไว้สำหรับสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปด้วยกันดีกว่าฮะ ข้อที่8นะครับ ข้อนี้ผมชอบนะครับ เขาบอกว่า ทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกวันนะครับ ค่อยๆเติมเต็มกันและกันนะครับ ครึ่งหนึ่งจาก 1,500 คนนะครับ ก็ประมาณ 650 คนเนาะ650 เอ้ย 750 คนสิ เขาบอกว่าสิ่งง่ายๆที่อยากจะแนะนำนะครับ ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็คือการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บางคนเขาก็บอกแฟนของเขาตลอดนะครับ ก่อนนอนว่านอนแล้วนะ ฝันดีนะครับที่รักนะครับ รักตัวเองนะอะไรประมาณนี้นะครับ หวานๆกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ แอบจับมือกันบ้างเวลาดูหนังหรือว่าเดินไปซื้อของนะครับ หรือว่าคุณผู้ชายนะครับ ถ้าคุณฉี่เลอะฝาชักโครกเนี่ย คุณก็ลองลงมือทำความสะอาดเองนะครับ โดยที่ไม่ให้คุณผู้หญิงหรือว่าแฟนคุณเนี่ยเขามาเห็นแล้วก็บ่นทีหลังนะครับ ไอ้สิ่งเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยแหละครับ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยืนยาวขึ้นนะครับ ผมชอบตรงที่ ผมเคยได้ยินมาคำหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้าเรา รักกันเหมือนวันแรกที่เรารู้สึก ถึงกันนะครับ รู้สึกชอบกันเหมือนวันแรกๆ แล้วก็สามารถทำความรู้สึกนั้นให้มันเกิดขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะชอบข้อนี้เป็นพิเศษนะฮะ ข้อที่9นะครับ เขาบอกว่าเรื่องเซ็กเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ โอ้โห ทำไมพอเข้าข้อนี้พูดถึงเรื่องเซ็กแล้วน้ำเสียงผมมันต้องเปลี่ยนด้วยนะ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เขาก็บอกอีกนะครับว่าถ้าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็จะนำพาเซ็กที่ดีมาด้วยนะครับ วันไหนที่มีเรื่องข้องใจกันเนี่ยเซ็กก็อาจจะค่อยๆน้อยลงไป ตามความขุ่นเคืองใจนะครับ มีหลายๆคนเนี่ย เขาบอกมานะครับว่า จำนวนครั้งในการมีเซ็กต่อสัปดาห์เนี่ยหรือว่าต่อเดือนเนี่ย หรือว่าความแฟนตาซีอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันมีผลต่อความสัมพันธ์ของพวกเขานะฮะ แต่ก็มีอีกคนนึงบอกนะครับว่าจริงๆเซ็กมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่โต้กลับแล้วก็แนะนำอีกนะครับว่าบางครั้งเนี่ยพวกเขาใช้เซ็กในการเยียวยาความสัมพันธ์ครับเช่น บางครั้งคุยกันเถียงกันตั้งนานก็ไม่เข้าใจกันสักทีนะครับหูเถียงกันตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะครับงอนกันไปงอนกันมา ตกกลางคืนปุ๊บมีอะไรกันแป๊บเดียวเก็ตเลยนะฮะ เขาก็เลยบอกว่ามันก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะ ข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้นี่ผมก็ชอบเหมือนกันนะชอบการเปรียบเปรยของเขานะครับเขาบอกว่า มีความสัมพันธ์เนี่ยก็เหมือนคุณกำลังโต้คลื่นอยู่ในมหาสมุทรนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยตัวคุณเองก็จะจมไปในมหาสมุทรนั้นนะฮะ ประโยคนี้เนี่ยมันมาจากคุณตานะครับวัย80นะครับที่เขาส่งมาบอก เขาบอกว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นในทุกๆความสัมพันธ์นะครับเพราะว่ามันจะมี ทุกคลื่นอารมณ์นะครับที่เกิดขึ้นให้เราได้พบเจอนะครับ คลื่นบางระลอกนะครับก็อยู่กับเราเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับแต่บางคลื่นเนี่ยมันก็ถาโถมมาเป็นเดือนบ้างก็เป็นปีนะครับ คลื่นพวกนี้ก็เป็นพวกเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการตกงานคนในครอบครัวตายจากนะครับหรือว่าปัญหาต่างๆนานานะครับ แต่ไม่มีคลื่นลูกไหนนะครับที่อยู่กับเราตลอดไปนะครับ มันมาแล้วก็หายไปนะครับเช่นเดียวกับปัญหาที่เราจะได้เจอตลอดระยะเวลาที่เรามีความสัมพันธ์อยู่นะครับ พอฟังไปทั้งหมด10ข้อแล้วนะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกได้นะครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะว่าเป็นเรื่องยากก็ยากเนาะจะว่าเป็นเรื่องง่ายก็ง่ายนะพอหันไปดูคนหลายๆคนที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เจอใครนะครับแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันยังไงด้วยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายนะครับการที่มานั่งอ่านนั่งฟังแล้วก็เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยบางทีคุณผู้ฟังบางคนนะอาจจะเก็ตในสิ่งที่ผมเล่ามากกว่าตัวผมเองก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับใครๆก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งนั้นนะฮะ แม้แต่ตอนนี้ที่เราอาจจะยังไม่เจอนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีสักหน่อยได้ไหมฮะ แต่ถ้ามีแล้วนะครับก็ลองเอาคำแนะนำจากพวกเขามาใช้ดูนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะ work บ้างไม่ work บ้างสำหรับบางคู่นะครับ แต่การรู้เอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เราพลาดกับสิ่งที่คนอื่นเขาเตือนไว้ก่อนผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้มีความรักที่ดีแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ สวัสดีครับ